แม่ป้ามากินข้าว
เอาเลย เอานี่กล้วย
เอากล้วย กล้วยมาใส่นี่
เอา อันมาแต่ห้องน้ำมั้งหั่น มันติดมือไปนำแหม
น้องห้องน้ำ ไปห้องน้ำเพื่อเอากล้วยไปนำ
มันติดมือไปนำ ลืม
มันก็เป็นซ้ำ
เอา ถือไปนะ มันบัดกำแฮงโพดนะ กำแฮงโพด
ไปห้องน้ำบ่ต้องเอากล้วยไปนำบ่
กำแฮง
หาผัวมาใส่กล้วยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ดมมันก่อน มันก็เป็นซ้ำๆ มึงเนี่ย
กำแฮง
เอากำแฮงบ่ เอาไว้ก่อนเนาะ ยังบ่ทันได้กินดอก วางไว้ก่อน กินข้าวก่อน มาได้กินข้าว อย่าฟ้าวเว้า มาอย่างพอนาทีอยู่ <laughs> นั่นพอนาที อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว